สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องมะนาวพายทองคำนะคะ อันนี้น้องทองคำค่ะ ส่วนพี่มะนาวนะคะ มะนาวก็จะเดินปล่อยเดินไปทั่วเลย เดินไปทั่วมุมวัดเลยวันนี้เนาะ เตะ เตะท่อประปา อาจารย์แตกแล้ววันนี้เออพ่อควานกำลังไปหาซื้อเนาะท่อประปา เนาะเพราะว่าท่อประปาอยู่ใต้ดิน ก็ยังเตะได้โอ้แข็งแรงจังเลยมะนาวนี่ดูนี่ทองคำ นี่พี่ทองคำ พี่ทองคำก็วันนี้ฟ้ามืดนะคะ มืดมัวนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ออกทัวร์หรือเปล่าเนาะนี่ มืดมัวมากเลยนี่ จะได้ออกหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ ก็เฝ้าระวังดู เมฆหมอกฟ้าฝนก่อนเนาะ รอดูฝนก่อนจ้ะแม่แม่ตอนนี้ก็ ฟ้ามืดฟ้ามัวแล้วจะได้ออกบ่เนาะน้องทองคำ ทองคำนี่เต้น ดีจริงเลยนู่นดูมะนาว อาหาร กิน กินอย่างเดียวนะคะมะนาวนี่ ฟ้าก็เริ่มแบบ มืดมืดเนาะนี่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 ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เออวันนี้ไม่รู้ว่า จะได้ออกไหมเนาะวันนี้นี่พวกควานกำลังไปหาซื้อท่อประปาอยู่ค่ะ มะนาวทำ เตะเลยท่อประปาอยู่ใต้ดินก็เตะขึ้นมาดึงออกของอาจารย์เนาะค่ะ โอ้ยลมแรงเลยวันนี้ลมแรงเล่นดินแล้วทองคำ อืม บรรยากาศเย็น อร่อยเอเย็นสบายเลยพี่มะนาวบอกเนาะ ถ้าวันนี้ฝนตกก็ไม่ได้ออกนะคะก็อยู่ที่วัดเลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ